อืม พุ่นน่ะ อ่อนๆงามๆ ขาวกับขาว พุ่นน่ะอุ้ย สุดยอดเลยครับ อืมพุ่นน่ะ อ่อนๆขาวๆ มา อู้ยพุ่นน่ะ ปาดพวดปาด แหนงหน่อไม้ไฟพี่น้อง
นี่ดิ
นอนนั่งดิน
นี่เลยตัวกูว่ากูหักบ่ได้
ขาวขาวอวบๆอุ้ยพุ่นน่ะ
นี่เลย
ปาดนี่เต็มกระตาแล้วสุดยอดเลยมัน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 มื้อนี้สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับมาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมครับมื้อนี้หนุ่มน้อยพามาเลาะหาหน่อไม้อีกคือเก่าครับผมเมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับผม ตกรอบคอนสีแจ้งนี่พี่น้องรอบช่วงตีสี่ตีห้านี่นะครับผมครับเดี๋ยวไปตามรุ่นตามชมกับหนุ่มน้อยนะครับมื้อนี้หนุ่มน้อยสิมานอีกบ่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยนะครับ ไปครับ โอ้ยมันครับก่อแรกแหกมานเฮาเป็นจังได อุ้ยมีอยู่ครับผมมีอยู่ มึงมึงมึงอุ้ยมาพร้อมสายฝนเลยพี่น้อง ฝนยังตกลิ่นๆอยู่นะครับผม มื้อนี้หนุ่มน้อยมาแบบซุ่มๆเย็นๆพี่น้อง อาด นึกว่าสิบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแล้วนะครับเพราะว่า ตอนเช้าฝนยังตกลิ่นอยู่พี่น้อง ถ้าฝนตกลิ่นคือสิบ่ได้ถ่ายดอกครับ ครับ ครับ กำลังแตกตา เสร็จแล้ว นี่ นี่อย่างหนึ่ง อ่าอ่อนปวดโหลดถือฝนพี่น้อง อืม พุ่นน่ะ อ่อนๆงามๆสีชมพูเลยครับ ถือฝนใหม่ครับผม ครับอีกสองแหนงพี่น้องโอ้ยอย่าขึ้นเหี่ยว ครับผม อืมครับ งามๆเลย มึงนอน ขาวกับขาว คุณน่ะอุ้ย สุดยอดเลยครับ แดงงามอยู่
กำลังสิออกว่าหน่อไม้ไฟ
ครับ นี่นี่ครับ แดงนี่ มึง ขึ้นขึ้นยาวหู โอ้ยอยู่ข้างในสีชมพูอองตองเบิ่ง นะ อีกแนงหนึ่ง
หากว่าไดหนูทางนั้นเห็นอยู่
ครับ นี่โอ้ยนะ หักอยู่หนละข้างก่อ
เว้ยชอบฮัก
นี่
โอ้ย
อืม
เอาบ่ได้อีหลีเด้หนู
พูนะ โอ้ยหน่อไม้เตานั่งดิน
มันพ่น
ก่อไฟใหม่
อือ มันก็พ่นปีดี
หุ่น นอนั่งดิน
นี่เลยเจ้ากูว่ากูหักบ่ได้นี่นี่เลย
ข้าวขาวอวบๆอุ้ยพุ่นนะ ปวดเมืองแหนงนี่ อืมอ่อนจั๊ว อ่อนจั๊วเลยพุ่นนะ
โอ้โอ้ยสวกกัน
อืม พุ่นนะ อุ้ย งามครับ ครับ ปาดแนงนี่มึง เพิ่งเสียงหักโอ้ ปาดพุ่นนะ แนงใหญ่ๆขึ้นเหี่ยว ยังงามอยู่นะครับเนี่ย ครับอีกแนงหนึ่งงามๆ ฮาดแนงก่อนนี่จะขึ้นเหี่ยวไปละ
กูหักบ่ได้กูหักเอา
นี่ นะ ครับนี่ โอ้ยตัวนี้ แหนงยาวเลยพี่น้อง โอ้นะ ขึ้นเหี่ยวแล้วครับ อืมอืมนี่ อืมแหนงนี้อยู่ข้างในในพุ่น ปาดส่งเลยล่ะ อีหักเอาโลด อืมหักเอาโลด โอ้ยพุ่นนะ โอ้ยอ่อนๆนะครับ ถือฝนไม้ครับผมคุณนะครับหมุนเอาว่างหัน เดี๋ยวมาอีกกำหนึ่งกำบักใหญ่ครับ มา มา อุ้ย แหนงนี้
เอาเตรียมไป
อืมดูนะ อ่อนๆขาวๆครับ โอ้ยนะ โอ้ยตาเต่านี่
เออ สวยจังเลยอ่ะ
ฝนตกไหม ฝนน้ำค้างตามใบไม้ครับ ฝน ครับผมมามึงน้ำกันอีก เตานี้พี่น้องเตาน้ำไม้ไฟใหม่ สิเตางามบ่นี่ ขวดน้ำกันเลยครับฝนตกมากก็ดีนะครับผม ดินกระซุ่มหน่อไม้ก็สิได้ออกครับ หน่อไม้ออกเฮ็ดออกครับผม เดี๋ยวก็เฮ็ดพอออกนะครับถือฝน ปาดนี่พุ่นนะ โอ้ย แหนงนออ่อนๆขาวๆพี่น้อง พุ่นนะครับ นี่ครับมา เบิ่งแหนงนี่กับหนุ่มหน่อยพี่น้อง มาสะออนมาอ่อนซ่อนน้ำกันเด้อครับผม ครับผมนี่ มาอ่อนซ่อนกับหนุ่มหน่อยเด้อครับ มา โอ้ยพุ่นนะ ปาดพวดปาด แหนงหน่อไม้ไฟพี่น้อง สุดยอด ความอลังการความงามพี่น้องเอ้ยหมานละครับสุดยอดเลยครับมื้อนี้ สุดๆคัดมาเน้นๆครับผมโอ้ยพุ่นนะ แหนงหน่อไม้ไฟครับโอ้ย ครับผมนี่ กำลังแหนงกำลังขึ้นเหี่ยว กำลังพอดีหักได้ครับ ครับแหนงนี้พี่น้อง ปาดน้ำกันเบิด ปาดปวดอ่อนๆพี่น้อง โอ้ย นี่ครับผม แหนงหน่อไม้ไฟใหม่ถือฝนใหม่ครับผม อ่อนๆงามๆอวบๆเลยครับผม ครับอีกแหนงหนึ่งพี่น้องโอ้ย ยังอวบๆเลย เนี่ย ได้มาแล้วครับ อุ้ย งามๆเลย มึงแหงนี่ บาด พูดนะ อุ้ยแหนงขาวๆ แต่แหนงงามๆครับผม อันหักเอาแหนงมันนี่ละพี่น้องไปปอกเอา ถือฝนไหม ก็อ่อนอยู่พี่น้อง ครับ อีกกำหนึ่ง สิเลาะอวยเมื่อเด้พี่น้อง ไปเต็มกระตาแล้วครับผม ผลงานเฮามื้อนี้ สุดยอดเลยครับ ครับผมแหนงอ่อนๆงามๆครับเบิ่งก่อนนี้ ก่อนกลับบ้านครับผม มาหักน้ำกันครับ นี่ครับผม นะครับมันมันอยู่ครับผม ได้เต็มกระตาเลยแหนงหน่อไม้ไฟเฮาอุบอวบงามๆถือฝนไหมครับผม ครับหนุ่มน้อยจะกลับบ้านแล้วนะครับผม ครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แนมแน่เด้อครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ